นะคะพี่ๆไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้ เพราะว่า หนูก็เกรงใจหนูทุกวัน แต่วันนี้หนูถึงงานปุ๊บหนูก็ลงไลฟ์นะ เพราะว่าหนูต้องรีบแต่งหน้า เพราะว่าไปถึงดึก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ยู thank you ครับสองแดงขอบคุณครับ สวัสดีค่ะพี่มิกกี้ พรุ่งนี้เจอกันราชบุรีโอเคค่ะ เออ ใบนี่คุณใบนี่เขาอยู่ราชบุรีนะแต่ว่าเขาไม่เห็นมาลิเกนะ พรุ่งนี้จะดูซิว่าเขาจะไปไหม ขอบคุณครับ แผนกคอยจอเข้าใจเริ่มได้ พี่น้ำสกัดถึงแล้วครับ โอเคครับ อืม เจ็ดแดงอันนี้ โอ้ยเคาะใจรัวรัวโอเคครับ แผนกเคาะจอ ถือว่าหนูมาไลฟ์เพราะว่ามันไม่มีลิเกหน้าเวทีให้ดูแล้วกันน้องก็มาให้หายคิดถึงกันโอเคเผื่อคนคิดถึง อะไรพี่อยู่ๆก็พิมพ์ว่าขี้เกียจ ขี้เกียจ หนึ่งแดงขอบคุณครับ ไปแล้วพรุ่งนี้ทำขนมต้มไปฝากโอเคครับ แปดแดงเขาอยู่โคราชจ้าโอเคครับแม่ ขอบคุณนะครับแม่ สวัสดีครับหนึ่งอีกหนึ่งแดงขอบคุณครับเป็นเก้าเก้าแดงแล้ว ขอบคุณพี่นกด่านช้างครับสามแดงขอบคุณครับเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองแล้ว สู้สู้ครับ สู้สู้ครับสู้สู้ครับ พี่ใหม่บุรีรัมย์สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับแม่ส้มสริ อีกหนึ่งเป็นสิบสามแดงแล้วสิบสามแดงแล้ว สิบสามแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นิวตันขอบคุณพี่รออารานะที่ช่วยกัน มาขอเจ้าขอใจกันนะจ๊ะ